มามากพูดร้องก่อนใหม่นี่
เอาก่อนใหม่
เออพ่อขอเสียงใหม่ดูป่ะ
เออ
ระนาดวันนี้เป็นอะไรเสียงมันแปลกๆยังไงไม่รู้ ถ้าเล่นไม่ดีก็อย่าเพิ่งด่า ไปโทษคนหากันเอาเถอะ
ปากหาเหตุ
ถ้าหากเล่นดีก็นั่งดูกันเสียเถอะ จะไม่เลอะเทอะหลอกนะท่าน คุณพ่อจรัญนั่งอยู่ตรงไหน เมื่อไรจะมาให้ รางวัล
มองหาแกดูแกนั่งตรงไหนนะ
กูว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ
มาจะเขาไหมนะ
มาของงานแกก็จะไม่มายังไงมึงบ้าแล้ววะ ไม่ต้องไปไหนหรอกมึงยืนรอตรงนี้แหละมึงเชื่อกู
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เล่นเรื่อยได้เรื่อยไม่เข้าแม่มึงหรอกกู
ใช่
สิบ
เป็นอะไร
ถวายพ่อ
มึงก็พูดนำทาง
อ่ะแกไม่อยู่จริงๆนี่เว้ย
หาใคร
พอพอลันพอลัน
โอ้มึงเรียกหาเจ้าภาพใหญ่เลยนี่
อ้าวก็งานแกมึงก็เรียกหาแกตัวแกจะภาคใหญ่
นี่
ถ้าไม่ใช่แกมึงจะได้มางานใครด้วยเนี่ย
อ้าวทำไมล่ะ
อ้าวก็ถ้าแกไม่ตายมึงจะมาเล่นงานใครด้วย เอกันไหน
ก็บ้านมึงกันเลย
บ้านงานใคร
ก็พ่อมึงตาย
เฮ้ยมึงโทรไปเช็คดูพ่อกูตายยัง ทำไมแกไม่โทรบอกกู
โน่นครับโน่นครับ ครับครับจากคุณพ่อจรัญครับ
ก็เลยจะถีบแม่มไปนู่น
แต่แกมาจริงๆเขาจะอยู่ได้กัน
โอ้ย ถ้าแกกล้ามาให้กูก็กล้าเอาเลย เรื่องอะไรเงินทองเป็นของนอกกาย
เออ นั่นดิ
ไม่ตายหาอย่างยาก นี่พูดก็พูดเถอะไอ้เรื่องเรื่องความตายนี่มึงอย่าไปกลัว
ทำไม อ้าวทำไมล่ะ
คนเราทุกคนนี่ตอนสมัยบวชนี่หลวงพ่อท่านสอนไว้
สอนว่าไง
ไอ้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายของเราเมื่อ้ตายไปก็สู่เท่าธุลีดินเฮ้ยหลวงพ่อสอนมา
โอ นี่ อืม
คนเราเกิดมาทุกคนตายทุกคนครับอยู่เรื่องจะตายเร็วตายช้า
ใช่
ยังข้างบ้านกูเด็ก
ทำไม
อ้าวันก่อนไปดูหมอหมอดูบอกคุณกำลังจะมีเคราะห์ไม่ออกจากบ้านเป็นเดือนเลย
นี่
แต่ชาติคนที่ตายเนี่ย
ทำไม
รถขนอ้อยยางแตกมาจากไหนดูมาโคมบ้านตายคาบ้าน
ตายคือเก่า
วันก่อนแม่กูก็ตาย
แม่มึงตายแล้วนี่เนี่ย
ตายแล้ว
เป็นไรตายเลย
ก็ถือสี่เรียกหกเข่าบอดแต้มตายคาวงเลย กูบอกแล้วสี่เด้งอย่าไปเรียกจะมือแต้มหนึ่งจะห มืด
อันนั้นมันป๊อกเด้งไอ้บ้าใหญ่เออ
นี่ นี่มาเล่นลิเกนี่กูก็ไม่ได้เอาเงินไปไหนหรอกนะ
เอาไปไหน
ไปประกันตัวแก
เอาทำไมล่ะ
ติดคุก
ติดคุก
สองคนเลยผัวเมียพ่อกับแม่กู
ไหนว่าฉลาดทำไมยังโดนจับได้
ก็ย้อนฉลาดเลยเลยโดนจับ
ยังไง
ก็แม่กูพอตำรวจไล่คุมก็วิ่งเข้าร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่
วายแต่ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าของร้านก็ถามเนาะ
อืม
เอาเส้นใหญ่หรือเส้นน้อยเย็นรวยว่ะ
นี่
แม่กูบอกแล้วแต่เจ้ามือเถอะ ตำรวจจับไปจ่อย
นี่
พ่อกูฉลาดกว่า
ฉลาดกว่ายังไง
วิ่งเข้ากอไผ่
เออ
ตำรวจตามไปเจอถามทำอะไรปะเทาอ่ะ
อืม
หาหน่อไม้
เออ
ได้ไหมเราเสียสองร้อย
หมดทั้งพ่อทั้งแม่
มัด ติดคุก
โอ้นี่พ่อกับแม่มึงติดคุกนี่นี่
เออ
โอ้ยลูกคนคุกกู